ความทรงจำที่สิบห้า แต่ละช่วงเวลาในชีวิตของเธอ คือสิ่งที่เธอใช้สร้างประสบการณ์ของตนเอง บทที่สามสิบเอ็ด เรื่องนี้ไม่น่าสนใจหรือครับ ประสบการณ์ของอลิซาเบธใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง หลังความตายมากแค่ไหนครับ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ ในขณะที่เธอเคลื่อนที่เข้าไปลึกมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านเส้นทางระหว่างชีวิตทางกายภาพ และอาณาจักรวิญญาณ อย่างที่ฉันได้กล่าวไปแล้วในตอนต้นของการสนทนา แต่ละคนจะได้รับประสบการณ์หลังความตายที่แตกต่างกัน แต่ก็มีบางสิ่งที่ทุกคนจะต้องพบเจอ ซึ่งการทบทวนชีวิตถือเป็นหนึ่งในนั้น แต่ดูเหมือนว่าการทบทวนชีวิตจะทำให้เราเจ็บปวด บางช่วงเวลาในชีวิตของผมอาจไม่เป็นที่น่าพอใจ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะบางสิ่งที่ผมได้ประสบ หรือเป็นเพราะสิ่งที่ผมทำให้คนอื่นต้องประสบ ไม่มีความเจ็บปวด หรือความรู้สึกไม่สบายในการทบทวนชีวิต โอ้ใช่แล้ว ผมลืมที่พระองค์เคยบอกไว้เลย จงจำไว้ว่าเธอได้ละทิ้งความรู้สึกนึกคิดส่วนตัวของเธอ และความคิดที่เธอมีเกี่ยวกับตัวเธอเอง ไว้ที่ระยะที่สองของความตาย และในระยะที่สาม เธอก็จะผสานรวมเข้ากับทุกสรรพสิ่ง และแต่ละช่วงขณะของการผสานรวมนั้น ผมก็ก้าวออกจากความรู้สึกสุดท้าย ที่เป็นอัตลักษณ์ส่วนบุคคลของผม ที่ผมเรียกว่าตัวผม ผมยืนห่างจากตัวผม และมองเห็นตัวผมได้อย่างชัดเจน แต่ผมไม่ได้ระบุตัวตนในระดับอารมณ์กับสิ่งที่มองเห็น ดี เธอเข้าใจ กลับไปที่การอุปมาของเรา ตอนนี้เธออยู่ในระยะที่สามของความตาย เมื่อเธอได้ผ่านช่วงเวลาแห่งการผสานรวม และมีประสบการณ์ถึงแกนหลักของการดำรงอยู่ของเธอ เธอจะเห็นภาพต่างๆ ที่ติดอยู่ในห้องแสดงภาพศิลปะ ซึ่งภาพแต่ละภาพคือประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตของเธอ และเธอสามารถมองเห็นภาพเหล่านั้นได้อย่างเป็นกลาง ราวกับว่าเธอกำลังพลิกอ่านหนังสือภาพ ดูหนัง หรือศึกษาผลงานศิลปะอันยอดเยี่ยม เธอศึกษาภาพแต่ละภาพ จนกว่าเธอจะรู้สึกว่าเธอเข้าใจภาพนั้นทั้งหมด หลังจากนั้น เธอจึงหันไปดูภาพถัดไป เธอจะเคลื่อนที่ผ่านรอบๆห้องโดยใช้วิธีนี้ และเธอต้องแน่ใจว่าเธอได้เห็นทุกภาพครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ทุกช่วงเวลามีความสำคัญต่อเธอ เมื่อเธอตรวจสอบแต่ละช่วงเวลาในชีวิตของเธอ เธอจะตระหนักรู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นคือสิ่งที่เธอใช้สร้างประสบการณ์ของตัวเอง และในไม่ช้า เธอจะตัดสินใจว่าเธอต้องการสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่อย่างไร เดี๋ยวนะครับ ผมสับสนอยู่เรื่องหนึ่ง ผมรู้ว่านี่เป็นการอุปมาขึ้นทั้งหมด แต่พระองค์ไม่ได้อธิบายว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างไร การอธิบายว่ามันเป็นอย่างไร โดยไม่ใช้การอุปมานั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะทำให้เธอเข้าใจ เข้าใจครับ ถึงแม้ว่านี่เป็นการอุปมา แต่ผมต้องแยกแยะสักหน่อย มีสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจ ผมคิดว่าผมฟื้นตัวตนของผม หลังจากที่ผมโผล่ออกมาจากแก่นแท้ หลังจากการพบปะกับพระเจ้าของผมสิ้นสุดลง แล้วอย่างนี้ผมจะรู้ได้อย่างไร ว่าผมเป็นใคร เธอรู้ และผมจะเข้าสู่การทบทวนชีวิตที่เป็นการมองดูภาพช่วงเวลาทั้งหมดในชีวิตของผมที่ผ่านมา โดยไม่รู้สึกอะไรเลยได้อย่างไร ผมได้ทำสิ่งที่น่าเกลียดมาก ผมขอโทษที่ต้องพูดครับ แต่ผมก็ทำบางสิ่งที่ดีเช่นกัน จะเป็นอย่างไร ถ้าผมได้ตัวตนช่วงแรกของการตายของผมกลับคืนมา แล้วจะไม่มีความรู้สึกเศร้า สุขหรือทุกข์เลย เมื่อการพบปะกับพระเจ้าของเธอสิ้นสุดลง เธอจะกลับมาตระหนักถึงอัตลักษณ์ที่เธอมีในช่วงชีวิตที่ผ่านมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม เธอจะไม่ย้ายกลับไปสู่ตัวตนนั้น แต่เธอจะสัมผัสได้ถึงตัวตนของเธอที่ยิ่งใหญ่ และไม่มีข้อจำกัด ขอดูก่อนว่าผมสามารถใช้การอุปมาในเรื่องนี้ได้ไหม เพื่อให้รู้ว่าผมเข้าใจสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า ว่ามาเลย ผมใช้เวลาหลายปีทำงานอยู่ในโรงละคร ทำงานทั้งในชุมชน และเป็นผู้จัดโรงละครมืออาชีพในหกรัฐ เรื่องนี้ทำให้ผมพบว่าตัวเองกำลังคิดถึงสิ่งที่พระองค์กำลังบอกผม เหมือนกับว่าผมได้ก้าวลงจากเวที หลังจากการแสดงบทบาทด้วยความสามารถหรือมีทักษะที่จำกัดมาก จากนั้นจึงถอดเครื่องแต่งกาย เปลี่ยนเสื้อผ้า ก้าวออกจากโรงละคร และเข้าสู่โลกที่ผมมีความสามารถ และมีพลังอย่างสมบูรณ์ ที่ด้านนอกของโรงละคร มีหน้าจอขนาดใหญ่ มีไฟแสงส่องตามทางเดิน และมีรูปถ่ายของผม ในฉากสำคัญหลายๆฉากที่ผมได้แสดงบนเวที ผมมองเห็นตัวเองในภาพเหล่านั้น ซึ่งเป็นภาพที่ผมกำลังทำหน้าบูดบึ้ง ทำหน้ายิ้ม ร้องไห้ หรือตะโกนด้วยความโกรธแค้นอย่างรุนแรง แต่แน่นอนว่าผมไม่ได้มีปฏิกิริยาภายใน หรือมีปฏิกิริยาทางอารมณ์ต่อภาพเหล่านี้เลย ผมรู้ว่านั่นไม่ใช่ตัวผม เพราะผมกำลังยืนดูรูปถ่ายเหล่านี้อยู่ อย่างไรก็ตาม เมื่อผมอยู่บนเวที ความทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวด และความปิติยินดีที่ผมแสดงออก ไม่เพียงแต่ให้ความรู้สึกเหมือนจริงมาก ต่อผู้ชมเท่านั้น แต่มันให้ความรู้สึกว่าเป็นเรื่องจริงสำหรับผมด้วย ผมเป็นนักแสดงที่ดีขนาดไหนกัน ถึงอย่างนั้นเมื่อดูรูปถ่ายแล้ว ผมก็เห็นว่าบางฉาก ผมอาจเล่นได้ดียิ่งขึ้น หรืออาจควรเปลี่ยนบางฉากไปเลย ดังนั้นผมจึงตั้งใจที่จะทำอย่างนั้นในการแสดงครั้งต่อไป ด้วยเหตุนี้ผมจึงเดินไปที่ห้องสมุด เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับตัวละครที่ผมกำลังเล่นอยู่นี้ โห นั่นเป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เธอได้พบ เมื่อเธอก้าวผ่านแกนหลักของการดำรงอยู่ของเธอ และทบทวนภาพต่างๆภายในห้องแสดงภาพศิลปะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาต่างๆ ในชีวิตที่ผ่านมาของเธอ เธอก็ทำคล้ายๆกับการที่ไปห้องสมุด ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวละครของเธอ แต่พระองค์ช่วยบอกผมอีกหน่อยได้ไหมครับ ว่าทำไมผมถึงต้องทำแบบนั้น ทำไมผมต้องออกจากแกนหลักด้วย ผมยังสงสัย แม้ว่าพระองค์จะอธิบายทั้งหมดนี้แล้ว ทำไมผมถึงทิ้งแก่นแท้ล่ะครับ ทำไมผมถึงไม่อยู่ที่นั่น ไปชั่วนิรันดร์ นั่นไม่ใช่สวรรค์หรือครับ เป็นธรรมชาติของชีวิตที่จะแสดงออก นั่นคือสิ่งที่ชีวิตทำ ชีวิตไม่สามารถที่จะแสดงออกได้ คำว่าชีวิตในประโยคข้างต้น เราสามารถใช้คำเรียกแทนได้ว่าพระเจ้า สิ่งที่เป็นเช่นนั้น แก่นแท้พลังงานนั้น หรือคำไหนก็ได้ที่เธอต้องการจะใช้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เธอกำลังพูดถึงคือชีวิต ในกระบวนการของการแสดงออก ชีวิตนั้นแสดงออกอย่างแท้จริง นั่นคือชีวิตได้ผลักตัวเองออกจากตัวเอง โดยให้กำเนิดตัวเอง ในแง่มุมของตัวเอง เพื่อให้รู้จักตัวเอง ผ่านประสบการณ์ของตัวเอง เราสามารถนำคำอธิบายนั้น มาจำแนกได้เป็นหัวข้อดังนี้ จงพิจารณาต่อข้อความต่อไปนี้ ด้วยความคิดแบบค่อยเป็นค่อยไป หนึ่ง กระบวนการของการแสดงออก ชีวิตได้แสดงออกอย่างแท้จริง สอง แสดงออกหมายถึง ผลักออก ชีวิตผลักตัวเองออกจากตัวเอง สาม ชีวิตได้ให้กำเนิดตัวเอง ในแง่มุมของตัวเอง สี่ ชีวิตทำเช่นนี้ เพื่อที่จะได้รู้จักตัวเอง ผ่านประสบการณ์ของตัวเอง นั่นคือความหมายของการเกิดใหม่อีกครั้งจริงๆ หมายความตามนั้น จากนั้นผมก็เกิดใหม่ และเคลื่อนออกจากแกนหลัก เพื่อให้ผม ตามที่พระองค์พูด ได้รู้มากขึ้นถึงสิ่งที่ผมพบ ในแกนหลักตามความเป็นจริง ผ่านมุมมองของระยะทาง เธอพูดได้สมบูรณ์แบบ นี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับกระบวนการของความตายและการเกิด เธอกำลังเคลื่อนเข้าและออกจากแกนหลักของการดำรงอยู่ของเธออย่างต่อเนื่อง เพื่อที่เธอจะได้รู้ และมีประสบการณ์ถึงธรรมชาติที่แท้จริงของตัวตนที่เธอเป็น เธอใช้ระยะทางในการรู้ และมีประสบการณ์ถึงความเป็นทั้งหมด ประสบการณ์นั้นเป็นทั้งหมด ไม่มีส่วนใดที่ไม่ได้เป็นส่วนประกอบของความเป็นทั้งหมดนั้น แล้วถ้าผมไม่สามารถเป็นได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ล่ะครับ จะเป็นยังไง หากผมมีประสบการณ์ถึงสิ่งที่ผมเป็นทั้งหมดแล้ว ในชีวิตที่ผ่านมาแล้วล่ะครับ วัฏจักรจะสิ้นสุดลงไหม ไม่ เธอเพียงแค่กำหนดสิ่งที่เป็นขึ้นมาใหม่ นั่นคือผมจะยกระดับตัวเองให้สูงขึ้น ใช่ เพื่อให้เกมดำเนินต่อไปได้ เพื่อให้กระบวนการสามารถดำเนินต่อไปได้ เป็นความปรารถนา และธรรมชาติของชีวิตที่จะให้กำเนิดชีวิตมากขึ้น และสร้างตัวเองให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น ทุกสิ่งล้วนเติบโต ไม่มีสิ่งใดมาถึงจุดสิ้นสุดของการวิวัฒนาการ จงจำไว้เสมอ เพราะนั่นคือความทรงจำที่ สิบห้า วิวัฒนาการนั้นไม่มีจุดสิ้นสุด ฉันได้อธิบายวงจรชีวิต อันเป็นนิรันดร์ให้เธอฟังไปแล้ว เพราะเธอพยายามสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ เช่นเดียวกับชีวิตทั้งหมด เธอจึงเข้าสู่อาณาจักรวิญญาณ เพื่อให้รู้จักและเข้าใจมากขึ้นว่าเธอเป็นใคร และใครที่เธอเลือกที่จะเป็น หลังจากนั้น เธอก็จะออกมาจากแกนหลักของการดำรงอยู่ของเธอ และกลับสู่โลกทางกายภาพ อาจเป็นการเดินทางผ่านกาลเวลาเดียวกัน ในทางที่ต่างกัน หรือเป็นทางเดินที่แตกต่างกันก็ได้ เพื่อที่เธอจะได้รู้จากประสบการณ์ของเธอว่า การเป็นคนที่เธอเลือกที่จะเป็นนั้นเป็นเช่นไร แต่ผมจะรู้ได้ยังไงว่าผมอยากเป็นใคร และเมื่อไหร่ที่ผมจะเลือกตัวตนที่ผมอยากเป็น เธอจะเลือกตัวตนที่เธออยากเป็น เมื่อเธอตอบการไต่สวนอันศักดิ์สิทธิ์ อ่า ในที่สุด